สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ กับสุดยอดกูรูของวงการนะคะด้านสุขภาพที่จะมาเปิดมุมมองความคิดกับเรานะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตุ๊กครับ
ค่ะ คุณหมอวันนี้พูดคุยกันมีคุณผู้ฟังฝากมาถามเรื่องการตั้งครรภ์
อือหือ
นะคะที่เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงอายุเกิน สี่สิบ ปีเนี่ย ไม่ควรมีลูกแล้วอันอันอันตรายประมาณนั้น
อ่าคืออย่างนี้เอ่อ
จริงไหมฮะ
ตามข้อมูลที่มีในเชิงวิทยาศาสตร์ผู้หญิงหลังจากอายุ
ค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปการตั้งครรภ์เนี่ยลูกอาจจะไม่สมบูรณ์ได้เนื่องจาก
กี่เปอร์เซ็นต์คุณหมอถ้าถ้าบอกว่า
มันตอบไม่ได้หรอกครับมันตอบไม่ได้มันขึ้น
สิบเปอร์เซ็นต์ของร้อยอะไรเงี้ย
ก็ประมาณประมาณนั้นนะนะ
โอ้ก็พอเสี่ยงอยู่นะฮะถ้าสิบ
นะมันก็จะทำให้คุณอาจจะมีลูกที่ไม่สมบูรณ์ได้เพราะว่าไข่มันเก่ามันแก่นั่นก็คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นานแล้วแต่ในปัจจุบันเนี้ย
อืมเขามีวิจัยใหม่ไหมฮะ
ปัจจุบันนี้คุณก็สามารถเจาะไข่ออกมา จากรังไข่นะ
ค่ะ
แล้วเอามาตรวจดูว่าไข่อันไหนมันสมบูรณ์มันไม่แก่
อือหือ
แล้วก็มาปฏิสนธิกับตัวอสุจิของผู้ชาย
ค่ะ
ปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนแล้วก็ตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนเลยว่าไอ้ตัวอ่อนตัวนี้พิการหรือเปล่า
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นการการจะทำให้เกิดเด็กที่สมบูรณ์ในยุคปัจจุบันถ้าคุณพอมีไข่ที่สมบูรณ์และมีตัวอสุจิที่สมบูรณ์นั้นไม่เกินความสามารถของวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วอันนั้นโอเค
อือหือ
นะเพราะฉะนั้น ข้อมูลเก่าที่ว่าสามสิบหก สามสิบห้าเรื่องพวกนี้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ปัจจัยทั้งหลายทำให้มี โอกาสน้อยลง
คุณหมอคะมีชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เถียงนิดนึงเขาบอกว่าฉันเริ่มมีลูกเนี่ยตั้งแต่สิบเก้าฉันมีลูกสิบสองคน
อืม อืม คุณโชคดีไม่ตายตกเลือดตายก่อน
<laughs> ไม่ใช่
เพราะประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นเสมอ
แต่จริงๆนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ตามชนบทบางคนปุ๊บได้ยินตกใจมีลูกสิบสองคน
เข้าใจ มี
คนสุดท้ายนี่เหมือนจะลูกหลงคลอดมาจะห้าสิบอยู่แล้วยังมีลูกอีกอ่ะ
มีเป็นได้
แล้วลูกเขาก็ไม่เอ๋อเหลอด้วยนะคะคืออ่า
อ่าทีนี้ เราเวลาเราจะมองเนี่ยนะคุณปุ๊ก
จ้ะค่ะ
ในลักษณะคนทั่วไปเนี่ยเรามองเหมือนภาษาอังกฤษเขาเรียก พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์อืม
ใช่ไหมก็คือเป็นกรณีตัวอย่าง
ตัวแทนเลยอืม
เออเป็นตัวอย่างแต่ไม่ใช่ตัวแทน
เป็นตัวอย่างแค่คุณคนนั้นอืม
เป็นตัวอย่าง เออ แต่บางทีเวลาเราสมัยก่อนเราออกข่าวเนี่ยมันก็ยังไม่เท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้ออกข่าวทีคนก็นึกว่าความจริงแต่คุณไม่ดูอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่ได้ผลน่ะ
เดี้ยงไปเลยลูกเดี้ยงแม่เดี้ยงไป
เอออันนี้เขาไม่พูดเพราะเราต้องนั่งมองว่าในสังคมไทยนะในอดีตนะกับในปัจจุบันต่างนะในอดีตเนี่ยเวลานะครับเวลามีของอะไรไม่ดีเนี่ยเขาจะเงียบๆเขาจะไม่บอกใครหรอก
อืม เออไม่เหมือนสมัยนี้นะ
ไอ้เดี๋ยวไหมคุณเริ่มเก่งเริ่มเก่งแล้วไหมคุณปุ๊กเพราะฉะนั้นสมัยโบราณเนี่ยเขาจะบอกแต่เรื่องดี
<laughs> สมัยนี้บอกแต่เรื่องไม่ดี จริง
เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องดีมันโอ้โหได้สิได้สิจริงๆแล้วมีเรื่องไม่ดีตั้งเยอะ ก็ผมไม่รู้แต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องดีๆมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาออกอย่างเดียวมันโลกมันเปลี่ยนคุณเห็นไหม
อ๋อ คุณหมอพูดจริง ถ้าเมื่อก่อนนั้นเรื่องไม่ดีเขาไม่ค่อยพูดกันเลย ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่ามีสิ่งไม่ดีอะไร
เออโลกมาเออเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคนรุ่นเก่าเขาอายุยืนเพราะอะไรเพราะเขาอารมณ์ดีเขาสื่อสารกันในทางบวกเขามีความหวังเออเขาพูดเฉพาะเรื่องดีแต่ปัจจุบันที่ตายกันเร็วเป็นโรคก็คุณพูดแต่เรื่องไม่ดีกันเองอ่ะ
เพราะเขาไม่ค่อยได้ยินเรื่องไม่ดี อ๋อ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคุณหมอ บางคนก็บอกว่า เอาละ ถ้าเกิดคุณเคยมีลูกก่อนอายุสัก สามสิบห้า อะไรเงี้ย คุณก็ยังมีลูกได้ไปจนถึง สี่สิบ กว่า เกี่ยวไหมฮะ
คือหลังจากสามสิบห้าปีไปแล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงที่จะมีลูกที่ไม่สมบูรณ์และมีลูกยากมันจะเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณโชคดีตั้งท้องได้ดีคุณก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าคุณอยู่โชคไม่ดีคุณก็เกิดปัญหาตอนตั้งท้องก็เสียเวลา
อือหือ ต่อเนื่องคุณหมอคะ กรณีที่หากว่าคุณพ่อ ขออภัยคุณแม่
อืม
แม่สาวอยู่
อืม
บางคนเนี่ยแม่บอก โอ๊ย สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเรียนม.ปลายชีวะแล้วมันเกิดตั้งท้อง โอ้โห สงสัยลูกมันฉลาดอะ เพราะแม่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเกี่ยวไหมฮะ
เอ่อ ไข่กับตัวอสุจิของพ่อแม่ที่อายุเหมาะสมสักก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เนี่ยนะ
ไม่ใช่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคเก่งแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกสมบูรณ์ที่สุดถามว่าทำไม
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
เพราะหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็มีวุฒิภาวะพอที่จะเลี้ยงลูกได้แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ซึ่งต่างกับสมัยอดีตพ่อแม่อายุน้อยๆปู่ย่าตายายเขาก็เลี้ยงให้นะไม่มีปัญหาเนี่ยเป็นสังคมแต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณอายุน้อยๆคุณไปเลี้ยงลูกตัวคุณยาวตัวคุณไม่รอดเลยฮะ
อืมก็มีผู้ใหญ่ช่วยดู อ
เพราะนั้นลูกก็โตขึ้นมาท่ามกลางความเครียดความไม่รู้เดียงสาอะไรต่างๆของคุณเนี่ยนึกออกไหม
ืม
มันก็
อือฮึ
เด็กออกโตออกมามันก็จะไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าวุฒิภาวะก็จะไม่ค่อยจะดีแต่ถ้าเด็กที่โตขึ้นมาที่พ่อแม่เขามีวุฒิภาวะดีเขามีสติเขามีความมั่นคงเวลาลูกโตขึ้นมาลูกก็จะมีความสุขอะไรต่างๆเนี่ย
อ
เพราะฉะนั้นลูกืที่โตขึ้นมามันมันเรานั่งมองแต่กรรมพันธุ์อย่างเดียวกรรมพันธุ์ของมนุษย์นั้นมีผลกระทบไม่ว่าเรื่องโลกหรือเรื่องดีเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการเลี้ยงดูเกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
แล้วกรณีของคุณแม่ยังสาว คุณแม่ที่ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อือ อืม
ทันทีที่เขาตั้งครรภ์คลอดบุตรเนี่ย ความสามารถในการเจริญเติบโตเขาจะลดลงไหมคะ
อ่าโดยปกติเนี่ยถ้าเขาเกิดการตั้งครรภ์ได้แล้ว ก็แปลว่าระบบการเจริญพันธุ์เขาเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็ไม่ลดหรอกครับ
ไม่สูงขึ้น อ๋อ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวคุณตั้งครรภ์ตอนนี้ เดี๋ยวคุณจะไม่โตลูก
คือเรื่องเรื่องเป็นอย่างนี้คุณปุ๊ก
มีลูกเร็วอยู่คุณจะ อือฮึ
เวลาเราไม่อยากได้อะไรเนี่ยเรามักจะขู่ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผิดผิดทั้งหลายที่สื่อมาในสังคมเนี่ยข้อมูลที่เกิดจากการขู่ซะเป็นส่วนหนึ่ง
อือฮึ
เพราะว่ามนุษย์ไม่
อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ไม่ชอบอธิบาย
อะฮะ
คือที่จริงเรานั่งอธิบายกันเนี่ยจะดีกว่า นึกออกไหมนึกออกไหมนะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างเนี้ย
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปจังหวัดหนึ่งทางอีสานไม่รู้จังหวัดคุณปุ๊กไปเนาะเขาให้ไปคุยเด็กให้เด็กเนี่ยรักเรียนรักคุณพ่อคุณแม่กตัญญูรู้คุณต่ออะไรต่างๆมาให้ผมมาพูดนึกออกไหมผมไปคุยให้ทำไมหนูหนูเก่งกับทุกคนเลยล่ะ
<chuckles> อือฮึ
เด็กเก่งจริงๆเด็กมี
คุณหมอไปถามว่าคุณหมอรู้คุณหมอรู้ได้ยังไงคะ
ไม่ไม่ผมผมคือคือผมเนี่ยรู้ว่าผมไปมาทั่วและผมผ่านเป็นแต่ละยุคแต่ละยุค
ค่ะ อะฮะ คุณหมอผ่านมาเป็นแสนคนละเด็กๆเนี่ย
ปรากฏว่ารุ่นรุ่น รุ่นเด็กรุ่นนี้
หมอบรรยาย
เป็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาติจริงๆนั้นอย่าเป่าไอ้ข่าวคนสองคนไม่เอาไอ้นี่
อือฮึ อย่าเอาจุดนั้นมา
อ่าดีเห็นไหมถึงบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเขาน่ารักเขาถามคำถามอย่างเช่นมีเด็กคนนึงถามว่าถามว่าอะไรนะเนี่ยเออเออเขาเป็นอย่างนั้นพ่อแม่อะไรเงี้ยเป็นยังไงเขาถามว่าเออเดี๋ยวหนูไม่ไม่ใช่ครับเพื่อนหนู เขามีปัญหาที่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจเขาแล้วหนูจะช่วยยังไงแล้วเออเนี่ยลูกน่ารักนะเวลาลูกช่วยเพื่อนเพราะฉะนั้นเรากลายเดี๋ยวนี้เวลาเราไปอบรมเด็กเรามีความสุขเพราะอบรมเด็กให้ไปดูแลเด็กต่อคุณเห็นไหมนั้นทั้งหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับการสั่งสอนทั้งนั้นไม่เกี่ยวข้องคุณอยู่ชนบทไม่อยู่ดูเมืองหลวงอยู่อยู่ที่ไอ้คนรอบข้างมาข้อมูลอะไรให้
ค่ะ อือฮ
ถ้า
ึ
ถ้าคุณเอ่อเอาข้อมูลดีๆให้เด็กทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะเจริญเติบโตแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ถามว่าทำไมเด็กบางคนเก่งบางคนไม่เก่งอ่ะ ถ้าเกิดเด็กเนี่ยโดนพ่อแม่กดอย่างเดียวคนรอบข้างกดอย่างเดียวมันก็ไม่กล้าแสดงออกมันก็ไม่สู้นะแต่เด็กที่โอเคต้องช่วยเหลือตัวเองต้องทำอะไรตัวเองพวกนี้จะเก่งๆทั้งนั้นใช่ไหมครับ
เขาต้องสู้อะนะคะ
อืม
อืมเข้าใจคุณหมอคะอย่างกรณีของเด็กๆเนี่ยมีผู้ปกครองก็ถามว่า เอ่อลูกๆพอโตเป็นวัยรุ่นจะไม่ให้พ่อแม่หอมแก้ม
อือหือ
หมายถึงลูกผู้ชายอะนะคะอ่าแล้วถ้าเกิดในกรณีเนี้ยพ่อแม่ยังคงอยากหอมแก้มอาจจะด้วยหนึ่งสร้างความผูกพันกับสองก็คืออ่าไม่อยากให้ลูกไปติดเพื่อนคือห่างครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอว่าควรไหมหรือว่าไม่จำเป็น
อือหือ อือหือ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่หอมแก้มลูกจับไม้จับมือลูกหรือดูอะไรลูกมาตั้งแต่เล็ก
คือทำเป็นปกติมา
ๆมารับรองเขายังหอมแก้มคุณจนสามสิบเขายังหอมผมก็เห็นอยู่
อา
เรื่องของเรื่องต้องรู้ว่าเวลาเด็กเกิดมาเนี่ยพ่อแม่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา
ค่ะ
พอเขาเริ่มโตขึ้นมาเขาเริ่มมีชีวิตของเขา
ค่ะ
ถ้าไอ้ช่วงที่เขาเริ่มมีชีวิตของเขาเนี่ยคุณใส่อะไรเข้าไปที่เขาควรจะจำ
ค่ะ
เขาจะจำไหมเขาจะ
งั้นเราก็ต้องหอมแก้มไว้เขาไว้ตอนเนี้ยตอนที่เขาเริ่มจะโตนี่ใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราทำไว้เขาก็จะติดอันนั้น
สนิทกับเขาไว้อืม
แต่ถ้าเราห่างเหินตอนช่วงที่เขาอยากได้เรา
อ๋อ ค่ะ
นึกออกไหมครับที่ผมพูดเป็นประจำว่าเฮ้ยคุณตอนที่คุณอายุสามสิบ สามสิบกว่าเนี่ยคุณดูแลครอบครัวไว้ให้ดีๆนะเพราะลูกเต้าเขาต้องการคุณตอนนั้นตอนนั้นคุณไปทำมาหากินคุณก็ได้ตังค์ไม่มากนักหรอกแต่ลูกๆเขาต้องการคุณมากกว่าแต่พอถึงตอนคุณอายุสักสี่สิบกว่าลูกคุณเริ่มโตแล้วเนี่ยตอนนั้นลูกเขาไม่ต้องการคุณแล้วคุณไปทำมาหากินตอนนั้นนะคุณทำได้เงินเยอะกว่าซะอีก
อือฮึ อืม อาคุณมีเวลาเต็มที่มากกว่าอืมๆ
อ่าเข้าใจที่พูดไหม เออแล้วตอนนั้นลูกก็กลายเป็นลูกของคุณไปแล้วเขาก็จะไปช่วยคุณทำงานต่อแต่เนี่ยคนพูดก็ไม่เข้าใจคือพยายามทำวิถีเดิมๆแล้วคิดว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วก็จะต้องได้ดีไม่จริงคุณจะทำอะไรคุณต้องสู้แล้วคุณต้องสู้อย่างถูกต้องคุณก็จะได้
อา ไม่ใช่สู้ตะพึดตะพือไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
ใช่
อ๋อ ต่อเนื่องกันเลยกับการเลี้ยงลูกคุณหมอคะ
อ่า
เราก็เห็นอยู่อะนะคะว่าเด็กสมัยนี้เขาก็มีความคิดเห็นเป็น เป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
เวลาที่ลูกแสดงความคิดเห็นเนี่ย เขาบอกว่าอย่าไปเบรก อย่าไปขัด
อืม นี่ไงจะเล่าให้ฟังผมสอนเด็กอะ
อะฮะ อาค่ะ
เวลาผมสอนเด็กผมลูกเปิดมือถือไปเลยลูกวันนี้จะคุยกันเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้ลูก search ดูซิว่าเรื่องนี้มันว่าไงใน YouTube มันว่าไงลูก Google มันว่าไงอะไรว่าไงว่าเสร็จเอาลูกอภิปรายซิว่าคนตรวจจบควรจะทำยังไง
อืม
เสร็จแล้วเราผู้ใหญ่เราค่อยๆตะล่อมแต่ผู้ใหญ่ไม่ไปตามข่าวสารพวกนี้
อือฮึ
ไม่ทันเขาอ่ะเช่นผู้ใหญ่ยังไม่เคยเห็นว่าไอ้ไอ้รถยี่ห้อนี้เป็นไงเลยลูกมันพูดลูกมันก็ดูถูกเอาซิ
ว่าพ่อแม่ไม่มีข้อมูลไม่รู้จริง
เออเพราะนั้นพ่อแม่ก็ต้องมีเวลาอ่านพวกนี้เหมือนกันดูพวกนี้เหมือนกัน
จะได้คุยกับลูกรู้เรื่อง
อืม
อืม แล้วเรื่อง
คุยคือคือมันต้องคุยภาษาเดียวกัน
อา
ถูกต้องไหมมันอย่างเช่นโอเคทำไมลูกไม่ไม่ไม่เริ่มก่อนล่ะอ้าวก็ถ้าพ่อแม่รู้ตัวทำไมพ่อแม่ไม่เริ่มก่อนล่ะ
อ๋อ พ่อแม่ควรจะเริ่มก่อน เพราะผู้แม่ต้องรู้มากกว่าลูกอยู่แล้วใช้ชีวิตมาตั้งนาน
เอออ่าฮะ
<chuckles>
<laughs> อย่าไปว่าขนาดนั้นเดี๋ยวก็ว่าเอา
ขอถอนคำพูด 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 คุณแม่คุณพ่อมีประสบการณ์มากกว่าลูกไงคะ
อืม
เราเกิดมาก่อน เราเห็นมาเยอะแล้ว แล้วเราก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน
เขาบอกที่สำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
เราลองนั่งนึกซิว่าถ้าลูกคนขนาดนี้เรายังจัดการไม่ได้เรื่องอื่นเราจะจัดการได้เหรอทำไมไม่คิดอย่างนี้บ้างเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการลูกไม่ใช่บังคับไม่ใช่อะไรแต่ต้องอธิบายเหตุผลหรือหาอะไรมาชักจูงจนกระทั่งเขาเห็นด้วยและถ้าสุดท้ายทำไม่ได้นะ
เอ๊ะ อือฮึ
ใช้เขาเรียกว่าเป้าประสงค์ล่อใจภาษาอังกฤษเรียกว่า incentive อย่าอย่าแปลว่าสินบน
คือ อ๋อ
เด็กทุกคนมีจุดอ่อนทั้งนั้น
มีของที่เขาอยากได้ทั้งนั้นค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นสินบนนะแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วคุณได้อย่างนี้
อา ค่ะ
เช่นสมัยก่อนเนี่ยลูกผมสองคนต้องล้างรถ
ล้างรถอืม
ล้างรถผม
แล้วจะได้อะไรคะ?
ก็จะได้เงินไปเก็บไว้ออมสินจะได้มีตัวเลขขึ้นเพื่อที่ต่อมาในอนาคตเราจะได้มีเงินออมเราจะไปลงโน้นลงนี้พ่อก็ต้องชี้ให้เห็นว่าเวลาคุณได้ไปแล้วคุณต้องเอาไปทำอย่างนี้คุณไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วคุณก็จะได้ก็ก็เป็นเป้าประสงค์ล่อใจแต่เขาบอกเนี่ยล้างรถพ่อแล้วพ่อให้สิบบาทไปซื้อขนมกินคุณไม่ได้อะไรแล้ว
อ๋อ อื
เพราะกลายเป็นลูกทำงานเพื่อแลกเอาเงินไปซื้อของเล่นแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเงินที่พ่อให้นี้
ม
นึกออกไหม
ค่ะ
ลูกก็ไปซื้อเก็บทุนไว้นะเอายกตัวอย่างง่ายลูกสาวผมไปโรงเรียน เอา ปิ่นโตไปโรงเรียนทุกวันไม่เคยอายใครเลยเอาข้าวไปเอากลับไปเลยคนที่โรงเรียนก็บอกลูกว่าที่บ้านไม่มีสตังค์เหรอพ่อดีก็อยู่โรงเรียนได้นะลูกบอกว่าตังค์พ่อแม่ฉันให้มามากกว่าเธออีกแต่ว่าข้าวอันนี้ที่เอามาเนี่ย
ห่อข้าวไปเหรอคะ? เออ
แม่บ้านทำให้อย่างดีไม่สกปรกแม่อะไรๆต่างๆนึกออกไหมเข้าใจไหม
ว้า มีเหตุมีผล
แล้วก็ไอ้เงินนั้นเราบอกเขาว่าไงลูกเก็บเอาไว้ พ่อแม่เอาของที่ดีที่สุดให้ลูกไปเลยแล้วลูกเอาเงินนั้นเก็บเอาไว้ไปลงทุนในอนาคต
โอ้โฮ บิลด์ น่าดู
คุณเห็นไหม
ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่อันนี้เขาเรียกว่าเป้าประสงค์ล่อใจไม่ใช่สินบน
อื
เนี่ยมันแยกอยู่ตรงนี้ว่าเป็นเป็นเป็นสวรรค์หรือนรกเพราะพ่อแม่ต้องทำให้เป็นน่ะ
ม คุณหมอคะ แล้วอย่างบางบ้านเนี่ยที่เขาบอกว่า เอ่อ จ้างลูกทำงานพิเศษ อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ อันนี้อยู่ใน
คือจ้างลูกทำงานพิเศษต้องรู้ว่าจ้างยังไงจ้างแล้วให้เกิดอะไรขึ้น
อะฮะ
คือเป็นการสอนให้เขาเรียนรู้ว่ามันต้องทำงานถึงจะได้เงิน
อือฮึ
ได้เงินแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรทำไมไม่สอนต่อด้วยล่ะ
ให้จบ ให้จบ
ให้จบเรื่องไปเลย
แล้วถ้าลูกบอกว่า เด็กสมัยนี้มีอย่างงี้เยอะนะคะคุณหมอ ทำงานจะเก็บไปซื้อมือถือเครื่องใหม่
ก็ไม่เป็นไรก็และเรื่องเก่าจะทำไงก็ถามเขาไปสิเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีซื้อมือถือเครื่องใหม่เครื่องใหม่มันดีกับเครื่องเก่ายังไง
เขาบอกเครื่องใหม่มันเร็วกว่ามันถ่ายรูปได้เยอะ
ก็ไม่เป็นไรก็โอเค
แอปมันเยอะสวยกว่า
อ้าวก็ไม่เป็นไรซื้อแล้วจะไปทำอะไรอย่างนี้ตะกี้ผมเห็นนะมีบางคนนะแม่กำลังทำรายการ ยูทูบเกี่ยวกับอาหารอยู่ตอนนี้เอาลูกไปทำแล้วลูกสาวแล้วลูกสาวก็ไปช่วยทำเองงี้ให้ขายสติกเกอร์ด้วยคุณเห็นไหมมันคุณต้องให้ประโยชน์ไม่ใช่เอาไปเล่นเกม
อา ต้องถามเขาว่า เขาได้มือถือมาแล้วเขาจะไปทำมาหากินยังไง
เอาจะเอาไปทำอะไรเออจะช่วยพ่อแม่ทำหากินด้วยมือถือนี้ไหม
อา
เอ อจะทำโซเชียลมีเดียพ่อแม่ค้าขายอยู่จะเป็นยังไงหรือจะอัปโหลดพ่อแม่หน้าสวยๆออกไปให้เป็นอะไรต่างๆมันมีวิธีการอ่ะ
คุณหมอคะ ลูกมันบอกว่ามันจะเล่น Crypto
แม่เล่นคริปโตก็ให้มาหาเงินซื้อเอง
<laughs> ถูกต้องนะคะ ถ้ามันหาเงินซื้อเองได้เมื่อไร
<laughs>
แล้วมันจะเล่น Crypto ก็ค่อยว่าไปไม่ใช่ให้พ่อแม่เป็นคนซื้อโทรศัพท์ให้ก่อนนะคะ
จะเล่นอะไรก็เล่นไปเอ อเออเออใช่
โอ้โฮเลี้ยงลูกสมัยนี้เขาบ่นว่ายากจริงไหมคะคุณหมอ?
มันขึ้นอยู่กับว่าว่าเรามองเป็นท้าทายหรือเรามองเป็นอันที่จะดึงเราถอยหลังเนาะอ่าฮะ
อา เราจะมองว่าเป็นท้าทายที่เลี้ยงลูกสมัยนี้ หรือเราจะมองเป็นเรื่องของการเหนื่อยหน่ายท้อแท้
ไม่ต้องอะไรเนี่ยเป็นยังเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ลูกศิษย์ขนาดนี้มันก็รุ่นไหนก็รู้ๆเออไม่ไม่เคยมองว่ามันดูถูกมองว่าท้าทายชีวิตการเธอได้ยังไงชีวิตก็มีความสุขดี
อ๋อ อยู่อย่างงี้นะ มันจะมันตลอดเลยนะคะ เพราะมันมีอะไรให้เราได้พิสูจน์นะ
ท้าทายใช่เออ
ปุ๊กเห็นด้วยนะคะ ปุ๊กจัดรายการกับคุณหมอ ปุ๊กก็ว่าท้าทายนะว่าปุ๊กจะทันคุณหมอไหมเนี่ย <laughs> วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ